โปรโมชั่น 59,000 นะครับสายคลีนนะครับทุกความเร็วนะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะโค้งนะครับจ้ำคอสะพานนี้แบบลื่นๆเลยนะครับบอกเลยว่าขับนุ่มแน่นหนึบๆเลย สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำรถของน้องอุทัยนะครับลูกค้าอยู่ไม่ใกล้อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนี่เองนะครับกับรุ่นนะครับ4ประตูยกสูงเกรด Z นะครับลำนี้นะครับดาวเริ่มต้นโปรโมชั่น 59,000 นะครับสายคลีนนะครับลำนี้เรียกได้ว่าจัดทรงสวยยางดีนุ่มหนึบนะครับแล้วก็แก้ช่วงล่างพร้อมกับโช้ค Profender คู่หน้าคู่หลังป่ะชมกันเลยครับว่าหล่อเต็มกราฟแค่ไหน สำหรับโช้คนะครับลำนี้ก็เพิ่มความนุ่มหนึบของรถนะครับแล้วก็เพื่อให้มันเข้ากับรถที่จัดทรงนะครับเพราะว่ารถที่โหลดจัดทรงเนี่ยจะต้องเปลี่ยนโช้คด้วยมันไม่สามารถที่จะใส่โช้คเดิมได้นะครับเพราะว่า สมรรถนะในการขับขี่มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนโช้คนะถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมก็ไม่เปลี่ยนได้ครับแต่ว่าก็ฝืนขับไปแบบ ยังไงอ่ะมันย้วยหน่อยอ่ะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะนุ่มจะหนึบมากกว่าและทำให้ช่วงล่างนั้นอายุการใช้งานยาวนานขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวสเปคโหลดของพี่บีนะครับลำนี้โหลดหน้า2นิ้วครับนี่ครับ นะครับแล้วก็ ล้อแม็กเป็นล้อ Performing นะครับล้อที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเป็นล้อของพี่หนุ่มเม้ง MK Sport นะครับตัวนี้นะครับ N5 SRR งานแท้ๆนะครับนี่ครับรัดเข้ากับยางดีสโตนนะครับยางไทยแท้นะครับซึ่ง บอกเลยว่ายางตัวนี้เนี่ยมีความนุ่มและความเงียบค่อนข้างสูงเลยแหละนะครับโหลดหน้าลง2นิ้วนะครับโหลดหลัง4นิ้วนะครับเป็นการย้ายแหนบนะครับลำนี้นะฮะย้ายแหนบนะครับย้ายแหนบนะครับเราดัดแหนบขึ้นมา1นิ้วนะครับ นี่เลยพร้อมกับเปลี่ยนโช้คคู่หลังด้วยนะครับก็ตามสูตรนะครับตามสไตล์ของพี่บีแล้วเป็นสูตรโดยเฉพาะเนาะ สำหรับภายในลำนี้ก็มีคันเร่งไฟฟ้ามีวัดบูทแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือเน้น ใช้งาน เนี่ยนะครับเข้ากับท่อนะครับ เนี่ยครับสุดยอดไปฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับ ครับในส่วนของการตกแต่งรถยนต์นะครับรถกระบะซิ่งแบบนี้นะครับสไตล์ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งหรือว่าสายคลีนนะฮะสายจัดทรง แต่งเอาทรงอมตะนะครับก็ ถามได้เลยว่าตรงๆนะครับว่าถ้าทำแล้ว นะครับทรงจะสวยไหมผมบอกเลยว่า ทำแล้วทรงสวยทุกที่ทุกจังหวัด นะครับทุกร้านนะครับเหมือนกันแต่ทำแล้วขับดี feeling สมรรถนะในการเข้าโค้งความเร็วสูงๆดีไหมอันนี้บอกไม่ได้นะครับแต่สำหรับที่พี่บีบอกเลยว่า นอกจากความสวยงามที่ทำให้ลูกค้าแล้วนะครับรถยังเพียบพร้อมไปด้วยสมรรถนะ ขั้นสูงนะครับการยึดเกาะถนนนะครับที่มั่นใจได้เลยว่าเอาอยู่นะครับทุก ความแรงทุกความเร็วนะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะโค้งแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าไม่มียวบไม่มีย้วยนะครับจ้ำคอสะพานนี่แบบลื่นๆเลยนะครับบอกเลยว่าขับนุ่ม แน่นหนึบๆเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับสามารถสอบถามพี่บีเข้ามาได้เนาะนะครับ อาจารย์อาชีพอะไร นะครับเงินเดือนเท่าไหร่ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะไม่ต้องเกรงใจนะครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถรอบคันดีกว่านะครับไปเลยครับสวัสดีครับ